โอ้โหแล้วอะไรกันวะเนี่ย โอ้ย มันอะไรกันวะเนี่ยโอ้ย โอ้ย สวัสดีนะครับคุณผู้ชมอยู่กับผม GoFieGuy นะครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่ใน Reaction Match นะครับสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นเกมที่เลสเตอร์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ข่าวดีสำหรับเกมนี้ก็คือเรานะครับได้ทางด้านของแม็กควายนะครับกลับมานะทันนะครับตัวจริงนะเป็นลินเดเลิฟคู่กับแม็กควายนั่นเองนะครับก็จะเป็นยังไงรอไปติดตามกันครับไปซันโชไปซันโชไปจ่ายโรนัลโด โอ้โห เตอร์น่าจะมาเล่นสวนกลับนะวันนี้นะดูจากแผนแล้วก็โอ้โหเฮนาโช เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโล่ง โอ้โห โอ้โห โอ้ยจะ โอ้โหไม่ผีผามด้วยนะคือแบบ ต่อบอลเงินค่อยๆต่อบอลเกือบจะมีโอกาสยิงแล้วนะครับของเลสเตอร์นะ แล้วเป็นแมนยูสวนมาครับในวันนี้ ซันโช โอ้โหตัด โอ้โห โอ้โหแมดิสันโอ้โห แมดิสัน โอ้โห โอ้โหเลสเตอร์เหมือนจะ ดูดีกว่านะครับในช่วง10 นาทีแรกนะ โอ้โห โอ้โห เวสันกรีนวูด โอ้ โห แม่งอย่างคม โอ้โห โอ้โห โอ้โหเวสันกรีนวูดยิงลูกนี้นะบทจะคมนี่ก็คมเหลือเกินเนี่ย โอ้โห เข้าซ้าย โอ้โห เต็มข้อ โอ้โหเปิดลูกนี้ ตบกลับเข้ามาโอ้ย เกือบ โอ้ยมาพูย มาสุดทางตลอดเลยเว้ย โอ้โห โอ้โหแมดิสันให้บอลแบบ ถากเสาไปนิดเดียวเองโอ้ยแม็กควาย โอ้ย โอ้ โอ้มันเป๊ะจังวะโอ้แม็กควาย มันไม่น่าโดนว่ะลูกเนี้ยโอ้โห แม็กควาย ไป โอ้โหแล้วมันโดนเลยอ่ะ เป๊ะจริงๆอ่ะลูกเนี้ยโอ้โหยังไม่คิดว่าจะโดนเลยนะ แม็กควายไปรอบอลน่ะโอ้โห โอ้โห เพิ่งจะชมเองแม็กควายไปเจอด่าซะแล้ว โอ้โหลูกนี้ โอ้โห โอ้โห มันแบบ มันคลองบอลมันได้โอ้ ไม่เอ้ย พอโดนยิงปุ๊บว่าตื้อไปเลย ไม่ได้มีอะไรเลยบรูโน่ หยอด โอ้โห ตีลังกาเลย โอ้โหวินโด โอ้โห อุ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ โอ้เกือบ โอ้โหคุกคิกคารุคุกกิกโอ้โห โอ้เกือบ วาดี้เกมหมดครึ่งแรก 1-1 โอ้ เฮ้ยแต่เมื่อกี้ครึ่งแรกนี่ไม่มีลินเดเลิฟเลยนะน้อยมากเลยนะจังหวะของลินเดเลิฟสกัดนะครับเอ้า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 หูย หูยเฮียนะโชว์เอง เกือบ โรนัลโด เข้าขวาหน่อย อีกแล้ว โอ้นี่ไงคนดูต้องการแรดฟอร์ดอะ เอาแรดฟอร์ดลงมาได้ไหมเล่นตรงกลางหน่อยแคบๆหน่อยโอ้โหเต็มไปหมดเลยโอ้โห โอ้โห มาติด โอ้ข้ามคาน เนมย่ามาติด โอ้โหลูกมันพุ่งแบบ เสียฟาวบ่อยแล้วว่ะ มาแล้วแรดฟอร์ด ด็อกเตอร์มาคัตแรดฟอร์ด MBE โอ้โห มันเสี่ยวจังวะเวลาเข้าบอลเข้ามาในกรอบเนี่ยเปลี่ยนเลยเหรอ โดนเตะมุมนี่เปลี่ยนเลยเหรอเคยโดนแล้วนะ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง <laughs> เล่นไปก่อนมึง โอเคได้สวนกินวูดไป โรนัลโดทันไหมฟันวิสก้าไปเปิดโอ้ เข้ามือ มันง่ายอย่างวะฟันวิสก้าโอ้เก็บบอลไม่ได้เลยอะเลสเตอร์ครองบอลจังหวะ2ได้หมดเลยอะโอ้ยช้าเงี้ยโอ้ทันโชโอ้โหทันโช ฝากบูโน่ก็ได้ เอ้ย เอ้ย นึกว่าหาย มันไม่หาย โอ้โห โอ้โหทำไมขึ้นเซฟใช่ไหมเนี่ย รัดฟอร์ดลงมาแล้วนะ เอ้ยไม่ได้เซฟด้วยไม่ได้เตะมุมอะ โอ้โหเทเลมันมันยิงอย่างเดียวเลยมึงอะแม่ง มาแล้วบอลแรกพี่แลสกูย้ำหน่อยเว้ย เอาให้ได้เว้ยเฮ้ยโดนตัด โดนตัดโอ้โหอุ้ย อุ้ยเกือบ อู้เทเลมันอีกแล้วแม่งโอ้พี่เด หลวงพ่อเด เกือบโดนอีกแล้วโอ้ย ได้ไหม ไปแรดฟอร์ดอะโอ้โหไม่ได้เอ้า มาแล้ว โด โอ้ ล้ำหน้า โอ้ย โอ้จังหวะแรกมาถึงแม่งได้ยิงเลยเว้ยโอ้ มันจนโต้นไปโต้นมาเหลือเกินไม่อุ้ยโอ้ โหเซฟโอ้โห ไม่เหลือเลยโอ้ โห โอ้โห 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 เอ้า โอ้โห แรดฟอร์ด
เปิดตัว
โอ้ย
เลยนะครับ
ด็อกเตอร์มาคัดแรดฟอร์ด MBE
กลับมานัดแรกใช้เวลาไม่เยอะเลยครับ
โอ้โห
ไม่ล้ำด้วยครับ
โอ้
เยอะเลยอ่ะ ลินเลิฟที่เขาพัฒนาขึ้นมาเอาเดี๋ยวดูในสนามก่อนครับ
เอา
เวลาพูดเยอะแล้วครับอาโยเซ่เปเรสโยกมาแล้วให้มา
โอ้โหแล้วอะไรกันวะเนี่ย โอ้ย มันอะไรกันวะเนี่ยโอ้ย โอ้ย จะเป็นไบโพล่าอยู่แล้วเนี่ย โอ้ อะไรวะ โอ้เขี่ยปุ๊บโอ้ โหอีกที จะโดนโอ้ โอ้รัวใหญ่เลยมึง โอ้
ใจเลยครับ
โอ้โห โอ้โหลูกเซตพีค โอ้โห คือมันแบบโอ้โห
โอ้สำรองครับที่ลงมาแทนที่ของอินาโชนะครับ โอ้จากวิ่ง
โอเคนะครับ จบกันไปแล้วครับสำหรับนัดนี้นะก็ยูไนเต็ดแพ้ไปนะครับ แพ้เลสเตอร์ไป4-2นะครับ ก็ นั่นแหละนะ